มาดูซุปเปอร์น้อยรายนี้ จะเป็นยังไงอนาคตจะสดใสเหมือนกับทางด้านของซุปเปอร์เล็กรุ่นน้าหรือเปล่านะฮะ คณะมาชมครับยกที่หนึ่ง กรรมการนพดลพลายบัวครับห้ามบนเวทีครับชิงหนึ่งหมื่นบาทด้วยครับแดงในจากประโคนชัยน้ำเงินในจากอำเภอเมือง ขยับใกล้ๆนะครับ ขณะนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านทางเพจนายบุญมีบารมีมวยไทยด้วยนะครับ นี่กลับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณ นี่เฮียคือบางเลนด้วยนะฮะ แล้วก็โคทางด้านของกัปตันข่าวครับ นี่ดาวโคราชครับวันนี้นำทีมถ่ายทอดสดมานะครับ ยกที่หนึ่งนะอ้าวขยับเข้าไปอุ้ยครับดูครับ นี่ครับจับมาเสียบแหลมๆเลยด้านของซุปเปอร์น้อยนะฮะ เพชรออโต้นี่ก็ประเภทว่า ชนทุกเนี่ยชนทุกตัวอยู่แล้วนะฮะ ประเภทว่าเดี่ยมไม่สนนี่ชนในอย่างเดียวประเภทว่าดื้อเสียเหลือเกินครับนี่เพชรออโต้เตะหลุดเอาโดนกินพลาวไปทีนึงครับเสียงดังเพี้ยเลย นี่ครับเตะเจาะที่กลับเวนนักขานะของเพชรออโต้ ยืนใกล้ๆครับนี่เป็นมวยที่ ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยทั้งคู่ในชกมารวมๆห้าสิบครั้งนะฮะ นี่คือกระดูกมวยประสบการณ์เพดานบิน ก็ถือว่านี่ประสบการณ์สูงพอสมควรนะฮะ เด็กรุ่นใหม่นะฮะ ก่อนที่ขณะที่มวยยังไม่ชกกันก็ ฝากรายการมวยที่ แฟนๆไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงยี่สิบเก้ามิถุนายนที่เต็นท์รถสวนจ่าเจต ไปให้กำลังใจครับ จ่าเจตท้องพี่ไม้ครับ โอ้ย เรียบร้อยเลยขอบคุณสติสุรินทร์ที่